สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรักเนาะของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ มันต้องบอกก่อนว่าเป็นแบบคลิปพลังงานภาพรวมนะ ฉะนั้นก็รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้เลย หรือถ้าใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวพลังงานในคลิปนี้เนาะตรงกับตัวคุณนะคะ ก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้นะจ๊ะ โอเค พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลย Four of Pentacles นะคะ 5 ไม้เท้า Four of Wands The Magician 9 ถ้วย แล้วก็ 8 ไม้เท้านะคะ ขึ้นมาเนาะ เดี๋ยวมนขอดูเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ พลังงานของชาวธาตุไฟ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ Queen of Pentacles 2 ดาบ 5 ดาบ แล้วก็ The Lover นะคะ อุ๊ย จริงๆมันว่าพลังงานในตอนนี้นะ ดูมีอะไรให้จัดการให้แก้ไขกับสถานการณ์ปัญหาหลายอย่างนะคะ แต่ตัวคุณในช่วงเวลานี้มันเหมือนกับเรามีโอกาส มีทางเลือก มีตัวเลือก มีแนวทางในรูปแบบของโอกาสทางความรักที่แบบจะปรากฏขึ้นเนาะ แล้วก็มีพลังงานของความมั่นคงในเรื่องของจิตใจนะคะ มีทิศทาง มีพลังงานที่รู้สึกว่ามันเหมือนกับเก็บความรู้สึก ซ่อนความรู้สึกอะไรบางอย่างเอาไว้ภายในเนาะ มีสเต็ปของการให้ความมั่นคง มั่นใจ passion ความมุ่งมั่นนะคะ แล้วก็การมีอีโก้ มีตัวตนในแบบที่เป็นตัวของคุณเองอะค่ะ บางครั้งเราจะสังเกตว่าเวลาที่เราดีลกับใคร เราคุยกับใครอะค่ะ ชาวธาตุไฟบางคนมันว่าคุณมีความมั่นใจเนาะ บางทีมันอาจจะทำให้มีความ conflict หรือความขัดแย้งกับคนรอบข้างเราได้ในบางส่วนถ้าเราแบบมั่นใจจนเกินไปโดยที่เราไม่รับฟังความคิดเห็นของใครอะนะคะ ทีนี้มีพลังงานของโอกาสที่คุณจะได้รับการสื่อสาร หรือว่าได้รับการติดต่อมานะคะ จากพลังงานของใครบางคน คิดว่าเร็วๆนี้คุณน่าจะได้รับการสื่อสารมา แล้วก็เป็นอะไรที่น่าจะมีพลังงานของเป็นข่าวดีหรือเป็นการอัปเดตเรื่องราวที่คุณรอคอยมี passion มีพลังงานในรูปแบบของโอกาสความรักความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ มีโอกาสทางความรัก แล้วก็มีความลังเลใจหรือมีความรู้สึกว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันเกิดความลังเลมันไม่เป็นไปในแบบที่คิด มันมีแรงดึงดูด แล้วก็มีโอกาสที่เป็นพลังงานที่คุณจะ manifest อะ คุณจะดึงดูดโอกาสที่ใช่ สิ่งที่ใช่เข้ามาในช่วงเวลานี้ด้วยนะคะ แล้วก็มันมองว่า กำลังที่จะได้เจอกับโอกาสที่จะได้มีการแสดงออกถึงความจริงใจนะคะ เพราะว่าคุณอยากเจอความสัมพันธ์ที่มันค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็จริงใจจริงๆ มีความสม่ำเสมอให้กับความสัมพันธ์ประมาณนี้ แต่คิดว่าหลายคนน่ะจะเกิดความลังเลใจ มีตัวเลือก มีทางเลือก หรือมีแนวทางที่จะต้องตัดสินใจอะค่ะว่าจะไปในเส้นทางไหนเนาะ แต่คิดว่าภาพรวมอะมีโอกาสได้ดึงดูดโอกาสที่ใช่ สมมุติคุณ list ไว้ในสเปคคุณ คุณอยากได้คนประมาณนี้เนาะ 1 2 3 อยากดึงดูดโอกาสทางความรักที่เข้ามาแล้วต่อยอดไปในจุดที่มีความมั่นคงได้ เหมือนว่าตัวคุณค่อนข้างมีเสน่ห์แล้วก็อาจจะเป็นที่จับตาของหลายๆคน คุณมีโอกาสมีทางเลือกทางความรักเข้ามาแน่นอนค่ะ และจะเป็นโอกาสที่เราเองก็รู้สึกได้ว่ามี passion เนาะ ต่อยอดไปในเรื่องของความมั่นคงต่างๆได้ ขอดูหน่อยว่าพลังงานนะคะจะเป็นยังไงอีก แต่ต้องบอกว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะสำหรับนี้ที่มันใช้ Real Talk Tarot นะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าถ้าในส่วนของพลังงานเนาะของชาวธาตุไฟนะคะ พลังงานของคุณในช่วงเวลาต่อจากนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะมาดูเพิ่มเติมนิดนึง Queen of Wands นะคะ 5 ถ้วยจ้า King of Swords นะคะ 2 เหรียญ แล้วก็มี Queen of Swords Queen of Wands แล้วก็ Queen of Swords เนาะ มีทั้งราชินีถือดาบ ราชาถือดาบ 5 ถ้วย 2 เหรียญ คือพอราชินีแล้วก็ราชาถือดาบขึ้นมาเรามองว่าอะไรไม่ชัดก็ต้องชัดแล้วแหละ ต่อจากนี้อะไรไม่ชัดก็ต้องชัด อะไรไม่ใช่ก็ต้องใช่ หรือว่ามันมีการ balance ความรู้สึก balance ความสัมพันธ์ มีแนวโน้มของการที่รู้สึกว่าจะกลัวความเสียดายกับเรื่องราวอะไรบางอย่าง คือคุณคิดว่าพลังงานตรงนี้เป็นพลังงานคนที่จะทำอะไรให้มันชัดเจนขึ้น โดยที่ชาวธาตุไฟในเวลานี้จะชัดเจนกับเป้าหมายแนวทางการกระทำของตัวเองมากยิ่งขึ้นมากๆมากๆเลย มีแนวทางในการไปต่อ มีแนวทางในโอกาสที่เราจะโฟกัสกับสิ่งที่เราอยากจะ balance นะคะ คุณจะปรับการจัดสรรเวลาในชีวิต การกิน การนอน การใช้ชีวิต การออกกำลังกาย หรืออะไรหลายอย่าง คือจัดสรรให้มันพอดิบพอดี แล้วก็มีคุณประโยชน์กับร่างกาย กับการใช้ชีวิตให้ชีวิตของคุณมัน flow ไปได้ง่ายขึ้นนะ เพราะมันคิดว่าคุณกำลังจะเตรียมความพร้อมสำหรับการที่จะทำตามเป้าหมายหรือความสัมพันธ์ที่กำลังจะเข้ามา คือเราจัดชีวิตเราให้เข้าที่เข้าทาง เป็นระเบียบเปิดทางมีเวลาให้กับคนที่จะเข้ามาด้วยประมาณนี้ค่ะ มันมีพลังงานของความเสียดาย มีพลังงานของความเสียใจที่ขึ้นมาอยู่ในช่วงเวลานี้ ฉะนั้นเนี่ยมนว่าคุณกลัวว่าถ้าเราไม่จัดสรรหรือ balance อะไรต่างๆให้ดีเนี่ย มันจะมีความเสียดายที่ขึ้นมาในณช่วงเวลานี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าพลังงานนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ พลังงานเพิ่มเติมนะคะ ขอดูสถานการณ์ความรักเนาะที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ไพ่ขึ้น The Strength The Tower Ten of Cups นะคะ Ten of Swords The Sun นะคะ แล้วก็มีเด็กถือถ้วยค่ะ พลังงานที่ขึ้นมาเนี่ย เราคิดว่าน่าจะได้มีโอกาสในการเริ่มต้นนะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะคะ การ support พลังงานจิตใจ พลังงานความสุข The Sun นี้เป็นอะไรที่เราคิดว่าเริ่มต้นในทิศทางที่มีพลังงานบวก มีพลังงานความสดใส มีการปรับเปลี่ยน มีการเปลี่ยนแปลงไปใน way ที่ดีขึ้น มีการ rebirth เรื่องราวความสัมพันธ์กับสถานการณ์อะไรต่างๆด้วยนะคะ เรามองว่ามันเป็นการปรับเปลี่ยน เป็นการเปลี่ยนแปลงในแง่มุมความรู้สึกที่ถูกต้อง แล้วก็มีแง่มุมของการ rebirth มนว่าคุณจะเคลียร์กับอะไรที่มันหนักหน่วง แล้วก็ปลดล็อกตัวของเราเองอะให้มันอยู่ในจุดที่สบายใจมากยิ่งขึ้น เหมือนเราปลดล็อกพลังงานที่เราตึง ที่เราหนัก ที่เราหน่วงมาตลอดนะคะ ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนาะ ทีนี้มันจะมีความมั่นคงเกิดขึ้นในแง่มุมของความรู้สึกบางอย่าง แล้วก็มีพลังงานของการที่แบบจะมีโอกาสนะคะ ทางความรักที่มันเป็นการ support ในเรื่องของจิตใจ ในเรื่องของความรู้สึกเนาะ คนที่เข้ามาจะเป็นแบบสายแบบในการที่คุณจะเจอนะ ในสายการ passion ในการเป็นผู้ให้ แล้วก็เรื่องบางเรื่องอะ ต้องบอกว่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์ความรู้สึกของคุณมากๆ เซอร์ไพรส์กว่าที่คิดนะคะ แบบว่า ไม่ แบบมันเหมือนมีการปรับเปลี่ยน มีการเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตเยอะมาก แล้วก็ มีการ healing การเยียวยาความรู้สึกอะ มันได้ปลดล็อกอะไรเยอะเลย แล้วมันจะมีเรื่องที่ทำให้คุณแบบว้าว คาดไม่ถึง คิดไม่ถึงนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ แต่ภาพรวมพอขึ้นมาเป็น The Strength อะ รู้สึกว่าต่อให้สถานการณ์มันแบบมีอะไรที่ต้องโฮเยอะขนาดไหน มันยาก หรือมันแบบต้องพยายามยังไง คุณก็มีโอกาสที่จะได้ไปต่อกับความสัมพันธ์ที่เข้ามา มีโอกาสได้เริ่มต้นนี่ เริ่มต้นและมีโอกาสจริงๆนะคะ มีโอกาสจริงๆที่จะได้เจอกับพลังงานความรัก และได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดีนะ มาแบบคาดไม่ถึง หรือว่าบางคนอะมันว่าเป็นสถานการณ์ที่ เหนือความคาดหมายขอดูหน่อยคุณจะได้เจอสถานการณ์ความรักนะคะใน way ไหน how to ยังไงอะ มีโอกาสมีข้อเสนอหยิบยื่นมา มีแรงดึงดูดนะคะ อยู่ใน way ของการ healing เยียวยาจิตใจ พูดคุยกันเกี่ยวกับมุมมอง ทัศนคติแล้วมันลิงก์กันอะเนาะ เป็นจังหวะที่คุณ move on จากปัญหาอะไรที่ผิดหวังเสียใจแล้วนะคะ แล้วก็มาในจังหวะเวลาที่คุณมี passion กับการใช้ชีวิตเพื่อที่จะต่อยอดความมั่นคงในเรื่องของการงานหรือเรื่องของการทำงานอดิเรกต่างๆของตัวคุณเอง คือคุณ move on จากปัญหาแล้วเนี่ย Six of Swords แล้วก็อาจจะได้มีโอกาสหยิบยื่นเข้ามานะคะ ปังๆนะ เราไปดูกันต่อนะคะว่าแนวโน้มในรูปแบบของ การ take action นะคะ ที่ชาวธาตุไฟคุณจะได้เจอเนี่ย ในช่วงเวลาต่อจากนี้จะเป็นในแนวทางไหนเอ่ย แปดถ้วย The Star นะคะ มีพลังงาน Queen of Swords The High Priestess แล้วก็ Judgment ภาพรวมบรรยากาศในแง่มุมของความสัมพันธ์มันจะมี การฟื้นฟูนะคะ ในบางสิ่งบางอย่างตามเหตุและผลแรงดึงดูดเป้าหมายทิศทางแนวทางในการมีปลายทางที่เรารู้สึกว่ามันมีความหวังใหม่ๆเกิดขึ้น มันมีพลังงานของการแบบ แปดถ้วยนี่มันมองว่ามันเหมือนกับการหันหลังให้กับบางปัญหาบางสถานการณ์นะคะ มีการออกเดินทาง มี การตัดสินใจให้มันชัดขึ้นอะไรไม่ชัดเนาะ ลังเลใจมาก่อนอันนี้ก็จะชัดขึ้น เราก็ทำตามสัญชาตญาณความรู้สึกของตัวเองด้วยใช้เหตุและผลมาประกอบค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว มีเกณฑ์ในการได้มีความหวังอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น ถ้าบางคนน่ะอยู่ในเวของการที่แบบโอ๊ยก่อนหน้านี้ move ไม่ได้อะไรไม่ได้ พอคุณ move แล้วเนี่ย ออกมาจากสถานการณ์ที่มัน toxic ไม่โอเคแล้วมนว่าคุณมี โอกาสที่เราจะได้เห็นถึงปลายทางอะไรต่างๆ แน่นอนคุณโดดเด่น shining มากๆด้วยนะคะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้นะ เราจะขอดูกันต่อในส่วนของทิศทางนะคะ การ take action ที่จะมาถึงตัวคุณนะ เราไปดูหน่อย แล้วเดี๋ยวเราไปดูความรู้สึกของเขากันนะคะ มีเรื่องของโอกาสทางเลือกนะคะ passion การใส่ความพยายาม มีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างเกิดขึ้นน่ะ แล้วก็การปล่อยวางกับสถานการณ์ปัญหาที่มีนะคะ สงสัยถ้าใครที่มีประเด็นปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์นะ คิดว่าน่าจะได้เคลียร์ รวมถึงประเด็นที่แบบแยกกันมาแบบฮีลจิตฮีลใจกันจากสถานการณ์ของตัวตนของตัวเองอะ ในสถานการณ์ความรักก่อนหน้าก็ได้ มนว่ามันก็มีความ conflict ไม่ใช่ว่าจะแบบโอ้โฮราบเรียบคุยกันรู้เรื่องไปหมด แค่รู้สึกว่ามันมีพลังงานของแรงดึงดูด passion แล้วก็การที่จะมีทางเลือกตัวเลือกหรือคุณจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างค่ะ แต่ภาพรวมคิดว่ามีการหันหน้าเข้ามาพูดคุย หาแนวทางหาจุดกึ่งกลางร่วมกัน ตอนแรกมนว่า มีการถกกันประมาณหนึ่งนะ แบบว่า discuss กัน มีการขัดแย้งกัน แล้วต้องมาคุยกันหาตรงกลางน่ะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมพลังงานเป็นอย่างไรนะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อ ชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ มันจะขอเปิดเพิ่มนิดนึงนะ เด็กถือดาบ 7 เหรียญ The Strength 3 ดาบ เป็นการมอง เป็นการส่องเนาะ มนว่ามันมีการแบบ เป็น step ของเงื่อนไขที่จะเกิดขึ้น การ support ในเรื่องของจิตใจ พลังงานความสุข พลังงานที่แบบ Independent แนวโน้มอะ คือมนว่าทุกคนเริ่มต้นจากการมีความสุขในการเป็นตัวของตัวเองก่อน เขาก็มองเห็นว่าคุณเองเป็นคนพึ่งพาตัวเองได้ดี มีการเงินการงาน มีความมั่นคงในตัวเอง รับผิดชอบดูแลตัวเองได้ แล้วมันอยู่ใน step ที่คุณอยู่ในโหมดของการ เรียนรู้กับสถานการณ์ต่างๆ คุณมี partner ในใจหรือเปล่า เขามองว่าคุณเป็นสาย support ในเรื่องของจิตใจ คุณอาจจะเป็นคนที่ให้กำลังใจคนเก่ง แล้วก็เป็นคนที่มองใน แบบหลายๆมุมอะนะคะ เขามองว่าคุณมีกำแพงทางความรู้สึกนะ เขาอยากจะเข้ามาเรียนรู้ แล้วมนว่าคนคนนี้เขากำลังส่องวิเคราะห์ประเมินอะไรอยู่มากมายเลยในความสัมพันธ์นะคะ มีเรื่องของการ healing ความรู้สึก แล้วก็ step ของการที่แบบอยากจะให้ความสัมพันธ์นี้มันได้ไปต่อ คือเขาจะดึงศักยภาพ เขามองว่าคุณเป็นคนเก่ง เป็นคนมีศักยภาพในตัวเองนะคะ แล้วเวลานี้เหมือนคุณ move on ไปจากอะไรบางอย่างแล้วเนาะ อันนี้ความรู้สึกนะคะของคนคนนี้ที่เขามีต่อชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ ราศีธนูนะ เราขอดูหน่อยว่า นะคะ แนวโน้มสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นจะเป็นยังไงอีก อาจจะใช้หลายสำรับนิดนึงนะคะทุกคน Page of Wands King of Wands 8ไม้เท้า 5ถ้วย มันมีความเสียดายอะไรบางอย่างเนาะ คือมันรู้สึกว่าคงจะมีการสื่อสารกันที่มากยิ่งขึ้น พอ8ไม้เท้าออกมานะคะ คิดว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็คงได้สื่อสารกันมากขึ้น แล้วทีเนี้ยเป็นพลังงานของการที่แบบมันจะมีความเสียดายเสียใจกลัวความผิดพลาดกับเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นก็พยายามจะไปในแนวโน้มที่เหมือนกับ บางคนอาจจะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อน การเป็นกัลยาณมิตร หรืออาจจะมีตัวช่วยเป็นคนรู้จักร่วมกันเป็นเพื่อนแบบนี้ก็ได้ คือมันก็ต้องมีแนวทางในการไปของมันเนาะ ซึ่งมองว่ามีโอกาสเริ่มต้นและไปต่อนะคะ แต่อาจจะอยู่ในจุดที่ ให้คำปรึกษา keep กันไว้ในชีวิตเริ่มต้นจากอะไรแบบนั้นก่อนก็ได้เนาะ ทีนี้เรามาดูกันว่านะคะในส่วนของคำแนะนำจากไพ่ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคำแนะนำจากไพ่นะคะให้กับชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะไพ่อยากบอกอะไรกับชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษ สิงห์ ธนูบ้างเอ่ย อันนี้มนใช้สำรับเจ้าชายน้อยนะ Little Prince นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกสำรับหนึ่งที่รู้สึกว่าเรื่องราวมันก็มีความสื่อสารออกมาได้ชัดเหมือนกันนะคะ8เหรียญนะคะ มีพลังงานเด็กถือถ้วย 4ถ้วย Knight of Cups นะคะ อัศวินถือถ้วย Justice ไพ่ Death The Star Wheel Fortune King of Wands 3เหรียญ แล้วก็เด็กถือไม้เท้า อ่ะ พลังงานที่ขึ้นมา มีจุดในการที่จะต้องหันหน้าเข้ามาแบบพูดคุยกันได้นะ คือเรารู้สึกว่าประเด็นปัญหาต้องมาจับเข่าคุยกัน ถ้าจะเคลียร์ นี่ไพ่ Death คืออยากเคลียร์ปัญหาจริงๆอะ เหมือนว่าต้องหันหน้าเข้ามาคุยกัน คือไม่ใช่แบบจะแก้ได้ด้วยตัวเราคนเดียวหรือเขาคนเดียวเท่านั้นนะคะ คุณจะมีช่วงเวลาที่เป็น romantic time ช่วงเวลาดีๆ ได้ออกเดท ได้ทำความรู้จัก มี passion มีการพัฒนา มีแนวโน้มของการต่อยอด การไปต่อนะคะ แล้วก็มี way ของการที่จะมีพลังงานนะคะ ในโอกาสที่แบบรู้สึกว่าเราเริ่มมีความหวังอะไรบางอย่างเกิดขึ้น มีจุดโฟกัสซึ่งกันและกันมากยิ่งขึ้นเนาะ แล้วก็มีโอกาสทางความรักที่จะปรากฏขึ้นในช่วงเวลาต่อจากนี้ มันมีจังหวะของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง คุณรอคอยในจังหวะเวลาที่ใช่ลองดูเนาะว่าสถานการณ์มันจะเป็นไปใน way ไหนนะคะ แล้วก็มนคิดว่ามันมีเรื่องราวของเหตุผลและความแฟร์เกิดขึ้นอยู่ล่ะค่ะ คิดว่าแนวโน้มตรงเนี้ยอย่างน้อยก็เป็นความสัมพันธ์ที่ fair game แล้วก็คุณมีโอกาสที่จะเริ่มต้น แต่อาจจะรอจังหวะเวลาที่ใช่สักนิดหนึ่งเพื่อให้ได้โฟกัสได้ถูกจุดมากยิ่งขึ้น แล้วก็เป็นเรื่องของ passion ความพยายามในการที่จะได้ไปต่อเนาะ ซึ่งมองว่ามีทิศทางได้เริ่มต้นแน่นอนนะคะ อาจจะโฟกัสให้ถูกจุดเนาะ จุดไหนที่แบบควรต้องโฟกัสในความสัมพันธ์นะจ๊ะ โอเค ไปดูในส่วนของลัคนาราศีกันนะคะ ชาวเมษนะ ธาตุไฟเหรอ มังกร มีน และสิงห์นะคะ เอามาดูกันหน่อยไหมว่าเรื่องราวตรงเนี้ยมันจะกระจ่างชัดในช่วงวันที่เท่าไหร่ 11 นะคะ 8 18 28 ได้ 44 24 ได้นะคะ ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ มนฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วย เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ